สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
สวัสดีครับ RaiSaRaTH นะครับผมโอเคเรามาตีลีก Legend กันเนาะเส้นทหารที่ผมใช้ก็เป็นปู่เจวอลลูกไฟเตาไฟเหมือนเดิมนะเมื่อวานนะผมตีตั้งนานนะ <laughs> พอตีครบแปดไม้ถึงเพิ่งรู้ว่าเจ๊ผมอะทั้งสองตัวใช้อุปกรณ์ผิดมาตั้งแต่เริ่มตีเลยนะถึงว่ามันเลยมีเอฟเฟกต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอ่าเดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ก่อนโอเคเรามาดูกันนะครับว่าผมจะแหกหรือเปล่านะเรามาดูกันคือไม้แรกของวันนี้นะครับอ่าไม้แรกก็ต้องเข้าตรงนี้โยนไปตรงน้ำม่วงนะโอเคจริงๆก็พอล่องหนแล้วก็โยนได้แล้วไหมเนี่ยปึ๊บขยับเข้าไปนักล่าค่าหัวไปโอ้ยนักล่าค่าหัวไม่ดีเลยโอเคสวยโอ้สวยเลยอ่ะผมขอผมจะแช่ปู่ไว้ก่อนนะปึ๊บหนึ่งสองโยนเขย่าสวยน่าจะไปล่างแล้วไหมคิดว่านะครับน่าจะไปล่างแล้วเนาะปึ๊บ Super Barbarian นะครับเจ๊กด skill Golem King Queen นะปึ๊บหนีไปแค่สองก่อนระเบิดรถแต่เราต้องคอยดูปู่เรื่อยๆนะ <laughs> ต้องคอยบอกตัวเองตลอดนะครับให้ดูปู่เรื่อยๆนะโอเคอ่ะตรงนี้ผมจะลงเตาไฟอีกสองสวยงามไปหนีไปอีกสามนะครับระเบิดผมเขย่าตรงนี้เลยแล้วกันโอเคผมน้ำม่วงตรงนี้นะครับจึ๊บยาพิษอ่ะเอาวิลงตรงนี้ก่อนลงตรงไหนได้อีกเนี่ยน่าจะลงไม่ได้แล้วไหมเนาะเหมือนจะลงไม่ได้นะครับคิงน่าจะได้ตรงนี้ปึ๊บลองหนให้ปูก่อนนะกด skill King ผมน้ำม่วงปึ๊บกด skill Queen อ่าสบายละแค่ตรงนี้ เรียบร้อยไหมเหลือ อ่า ผมลงนี้ก่อน หนึ่งสอง ปึ๊บนักล่าค่าหัว โอเค ยักษ์มาแล้วยักษ์มารับมอนต้าให้หน่อย ให้ยักษ์มารับมอนต้าให้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอือ เอาจริงดิ หิวปู่ได้ไหม หิวปู่ได้ไหมจ๊ะ โอเคครับเรียบร้อยบ้านหลังนี้ก็ได้สามดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะโอ้ยเหนื่อยเลยนะ โอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม หรือบ้านหลังนี้ โอเค โยนไว ปู่ลงตรงนี้ครับตามด้วยนางฟ้า เผาไฟ หนึ่งสองสาม โยนเขย่า โอเค บ้านหลังนี้ต้องสามแล้วไหม อืบ อ่ะ นักล่าค่าหัวไปนะครับนักล่าค่าหัวไปเบรกก่อน ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไปเบรกก่อน โอเค เอ่อ King Queen Golem จึ๊บหนีสาม รถ เจ๊ ปึ๊บ เรียบร้อยปู่ตาม โอ้ยปู่ตามนี่จะทันเวลาไหมเนี่ย หนึ่ง สองอ่ะเขย่าตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห อย่าไปโดนไอ้นั่นเชียวไป ไป โอเคผมโถมน้ำม่วงก่อน ตอนนี้เหลือแค่จะทันเวลาหรือเปล่านะครับ แช่ไว้แช่ซีอืม โอเคปู่ตาย อืม ธนู เปอร์เอ่อ super barbarian Wizard โอเค เดี๋ยวผมต้องรอนะครับ กด skill queen โถมน้ำม่วงไปเลย โอเค เอ่อขโมยลงตรงไหนดี ขโมยลงตรงนี้แล้วกัน โอเค ปึ๊บ โอเคครับ สวย เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็ได้สามดาวนะ อึ๊บแชร์นี้ไว้ก่อน แชร์ไว้ก่อน รับป้อมไม่หน่อย โอ้บ้านหลังนี้ จริงๆตีไม่ดีเลยนะ แต่ป้อมเขาไม่ตึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะ บ้านหลังนี้ ว้าว อ่ะผมมาปูลงฝั่งนี้เลยนะจึ๊บ นางฟ้า เตาไฟ ผมอยากจะโยนเข้าไปด้านในนะ โยนได้อยู่เนี่ย เคลียร์สามป้อมนี้ มาเคลียร์สองป้อมนี้ก็ได้อะ หนึ่งสองสาม อืมเผื่อด้วย โยน เขย่าโอ้โหโยนโคตรไกลนะ โคตรโหดโคตรอันตราย โอเค ปู่น่าจะไปทางนั้นแล้วเนาะ Super Barbarian นะครับ เจ๊กด skill Golem King Queen นะครับปึ๊บหนีสาม แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ระเบิดหนึ่ง รถ ระเบิดอีกหนึ่ง เขย่า โอเคเตาไฟหนึ่ง อ่ะเตาไฟสองไปเลยนะ หนีได้สองนะครับ ยาพิษ สวย โอเค อ่ะเตาไฟไปอีกหนึ่งนะ โดนเดินไปโดนระเบิด โอ้เหนื่อยเลย เดี๋ยวผมโถมน้ำม่วงนี้ก่อน แล้วเราโถมน้ำม่วงลงนั้นไปแล้วนะเราจะไม่มี support ปู่แล้วนะครับ โอเค ผมว่าผมต้องกดแล้วไม่ได้อะ ถ้างั้นมันจะทำให้ยืดเยื้อนะครับ หนึ่งสอง สาม โอเค เอาธนูลงตรงไหนดีเนี่ย ลงนี้โดนไหม อ๋อยิงไม่ถึงลงนี้ไปเลยครับ ไปขโมยไป สวย จึ๊บเรียบร้อย บ้านหลังนี้ผมน่าจะสามแล้วนะจึ๊บ ลงวิสาดหลอยข้างแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับผม แย่มากเลยนะ <laughs> สงสัยต้องเปลี่ยนสายเล่นไหมเนี่ย เล่นสายวอล์กมันเหนื่อยนะครับ ปู่ชอบชอบเดินไม่ดีเนาะไม่เดินรวมมันก็ตายมั้งครับอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค บาบวิสาเราโดนปลา ยักษ์แล้ว โอ้ยพ่อหนุ่ม จะทันเวลาไหม โอเค ไปได้เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ผมก็สามดาวเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันเนาะ บ้านหลังนี้อืบ หนึ่งสองสามเอาเจ๊เข้าฝั่งนี้ดีกว่า เจ๊ปลา เตาไฟนะครับ โอเค สวย ลองหน ลองหนนะครับ ลองหนอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วมั้ง เนาะ น่าจะตัดตรงนี้เกลี้ยงนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอไอ้นี่หมดก่อนนะ รออะไรนะ รอน้ำม่วงหมดกันนะครับ ลืบ หมดยัง หมดแล้วไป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  โอเค ผมกด skill king เลยนะ ผมน้ำม่วงนะครับ กด skill ปูทุบเจขึ้นมา ลองหน ธนูหนึ่งสอง ลองหนตรงนี้ ลองหนตรงนี้ โอเคกด skill queen โอ้ผมชอบลืมกด skill queen จังเลยเนี่ย ลองหนเจ๊ ลองหนตรงนี้ ลองหนตรงเจ๊ ไป โอเคสวยเลย เรียบร้อยนะครับ ลองหนจึ๊บ โอเค ได้นั้นละ เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมน่าจะสามแล้วไหม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เอ่อถ้าใครอยากดูผมไลฟ์สดก็กดตามลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมผมก็จะเอ่อใส่ลิงก์ไว้เนาะด้านล่าง สำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สดนะสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ พบกันวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็คงต้องเล่นสายนี้ด้วยเนี่ย สายปู่ก็เริ่มเหนื่อยมากเลยนะผมรู้สึกว่าอะไรที่มันพลาดนิดเดียวคือแหกเลยอะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะพบกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ